สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ หากพูดถึงพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องของการปราบผี หนึ่งในนั้นต้องมีชื่อของพ่อท่านเอียด วัดขันประชาสรรค์อยู่ด้วยแน่นอน พระครูอาคมสิทธิเวชหรือชื่อเดิม เอียดเทพขาว ท่านเป็นชาวพัทลุงโดยกำเนิด เกิดเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม 2495 ที่ตำบลแพรกหา อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง โยมบิดามารดาชื่อนายกุก นางคุ้ม เทพขาว ท่านบรรพชาเป็นสามเณรตั้งแต่อายุ 15 ปี พอเรียนจบนักธรรมเอกจึงได้อุปสมบทเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม 2522 ณ วัดเขาเจียก จังหวัดพัทลุง โดยมีพระครูอุดมวิหารคุณ เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอั้นฐานวโร เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระครูสังฆรักษ์ขีด เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ท่านจำพรรษาณวัดขันประชาสรรค์ ตำบลชุมพล อำเภอศรีนครินทร์ที่จังหวัดพัทลุง ในด้านวิชาอาคมต้องถือว่าท่านเป็นพระที่มีสายเลือดแห่งวิทยาคมที่สืบทอดมาตั้งแต่ครั้งบรรพบุรุษ หลวงลุงของท่านคือพ่อท่านทอง วัดเขาป้าเจ้ หลวงน้าของท่านคือพ่อท่านแปลก วัดปากปลน และโยมกุกเทพขาวผู้เป็นบิดาของท่าน ซึ่งวิชาผูกหุ่นพยนต์นี้เองที่ท่านได้สืบทอดวิชามาจากพ่อของท่านเอง หมอกุกเทพขาวเป็นหมอบ้านที่เก่งไสยเวทและชำนาญเรื่องการทำว่านยา พ่อของท่านเป็นลูกศิษย์พ่อท่านแท่นวัดเขาเจียก พัทลุง หมอกุกใช้วิชาการผูกหุ่นพยนต์นี้ในการป้องกันทรัพย์สิน เช่น วัว และข้าวของในบริเวณบ้านของท่าน เพราะสมัยก่อนโจรผู้ร้ายชุกชุมมาก ออกปล้นกันทุกๆคืน แต่บ้านของหมอกุกไม่เคยโดนปล้นหรือลักขโมยของเลยแม้แต่น้อย เพราะว่าเมื่อโจรมาปล้น จะเห็นเป็นคนทำท่าไล่ตี ไล่ทำร้าย หรือบางทีก็เห็นเป็นงูขนาดใหญ่ หรือเป็นเสือโคร่งมาไล่กัดบ้าง โจรที่จะมาปล้นต้องวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนกันเลยทีเดียว หมอกุกมีวิชาผูกหุ่นพยนต์อยู่สองแบบ แบบที่หนึ่งผูกด้วยหญ้าคา วิชานี้สืบทอดมาจากพ่อท่านแท่น วัดเขาเจียก จังหวัดพัทลุง แบบที่สองผูกด้วยก้านธูป วิชานี้สืบทอดมาจากพระธุดงค์ การผูกด้วยก้านธูปนี้ก็จะแบ่งเป็นสองแบบเช่นกัน แบบที่หนึ่งเป็นก้านธูปหน้าพระประธานในโบสถ์ใช้เพื่อป้องกันรักษา แบบที่ 2 ใช้ก้านธูปหน้าโลงศพผีตายโหง เป็นการเรียกผีมาใช้งาน ท่านบอกว่าวิธีนี้บาป หลังจากที่ท่านได้เรียนวิชานี้มา ก็ได้เคยผูกหุ่นพยนต์ให้กับญาติโยมนำไปใช้ แล้วก็ได้ผลเกินความคาดหมาย มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับหุ่นพยนต์ของท่านคือ เมื่อคราวตอนทำวัตถุมงคลรุ่นแรก พ่อท่านเอียดได้ทำพิธีเสกว่านยาปราบผีที่อำเภอกงหลา จังหวัดพัทลุง ซึ่งอยู่ห่างจากวัดขันประมาณ 30 กิโลได้ สถานที่ที่จะทำการปลุกเสก พ่อท่านเอียดบอกว่าต้องเป็นเกาะกลางน้ำ ต้องมีน้ำล้อมรอบ ตอนทำพิธี ท่านได้ผูกหุ่นพยนต์ด้วยหญ้าขึ้นมา 4 ตน นำไปวางไว้ 4 ทิศ เพื่อป้องกันเพชรพยาธรหรือสิ่งไม่ดีมาทำลายพิธี เมื่อท่านเสกและปลุกหุ่นพยนต์นั้น ท่านบอกว่าต้องได้ยินเสียงเหมือนคนเดิน หรือเห็นเงาคนยืนถึงจะใช้ได้ วันนั้นเมื่อเสร็จพิธีตอนเย็น ท่านก็ให้ลูกศิษย์ช่วยกันเก็บของเพื่อกลับวัด ท่านบอกให้นำหุ่นพยนต์ทั้ง 4 ตนกลับมาด้วย ปรากฏว่าตอนเก็บของลูกศิษย์ของท่านได้นำหุ่นพยนต์กลับแค่ 3 ตน อีก 1 ตนลืมเอาไว้ที่เกาะกลางน้ำ และในคืนนั้นเอง ชาวบ้านที่มีสวนยางอยู่ใกล้ๆเกาะกลางน้ำนั้น ออกไปกรีดยาง ปรากฏว่ามีคนมาไล่ตีจนต้องวิ่งหนีกลับเข้าบ้าน และชาวบ้านละแวกนั้นก็รู้สึกกลัวมาก ไม่กล้าออกมาตัดยางอยู่ 4-5 คืน ในที่สุดก็มีคนรู้เรื่องราวที่พ่อเอียดมาทำพิธีดังกล่าว ชาวบ้านจึงไปนิมนต์ท่านมา พอท่านมาถึงก็เห็นหุ่นตกอยู่ ท่านจึงนำกลับวัด เหตุการณ์ทุกอย่างจึงกลับมาเป็นปกติ นอกจากวิชาผูกหุ่นพยนต์แล้ว ยังมีสายวิชาที่ท่านได้รับการสืบทอดจากครูบาอาจารย์อีกหลายรูป เช่น พ่อท่านหมุนวัดควนขัน พ่อท่านนุ่นวัดทุ่งยาวเป็นต้น ปัจจุบันนอกจากการปฏิบัติตามกิจของสงฆ์แล้ว ท่านยังได้สงเคราะห์ชาวบ้านผู้ที่มีทุกข์ทางใจ ด้วยวิชาอาคมที่ได้ศึกษาเล่าเรียนมา วิชาที่โดดเด่นจนเป็นที่ยอมรับของชาวบ้าน และแวดวงพระเกจิอาจารย์ด้วยกันในจังหวัดพัทลุงคือ เรื่องแก้คุณไสย ลมเพลมพัด เรียกจิตวิญญาณผู้เสียชีวิต และปราบวิญญาณร้ายที่สร้างอันตรายแก่ชาวบ้าน ด้วยคุณสมบัติพิเศษที่เกิดจากบารมีเฉพาะตัวนี้ทำให้ท่านได้รับฉายาที่ชาวบ้านเรียกขานกันติดปากว่า พ่อท่านเอียดปราบผี และได้รับสมณศักดิ์ที่ตั้งขึ้นเฉพาะองค์ท่านเองคือ พระครูอาคมสิทธิเวช เครื่องรางของท่านจะเด่นทางด้านป้องกันภูตผีปีศาจ กันอวิชชา คุณไสยมนต์ดำ แก้อาถรรพ์ต่างๆ รวมถึงคุ้มครองป้องกันภัยให้แก่คนในบ้าน วัตถุมงคลที่เด่นๆคือ ตะกรุดมหาปราบ พอกผงยาปราบผี เหรียญท้าวเวสสุวรรณ ลูกสะกดกันผีรุ่นแรก เนื้อชนวนอาถรรพ์ หุ่นพยนต์ ไม้ครูกายสิทธิ์ และมีดหมอพุทธมนต์มหาปราบ และยังมีอื่นๆอีกมากมาย วัตถุมงคลของท่านล้วนแล้วแต่มีประสบการณ์มากมายจนเป็นที่ยอมรับจากชาวบ้าน และผู้ที่เลื่อมใสศรัทธา ใครที่เดือดร้อนจากภูตผีวิญญาณร้าย สิ่งที่มองไม่เห็น ถูกคุณไสยเล่นงาน ลองไปกราบท่านหรือหาเครื่องรางของท่านมาใช้ดูนะคะ เพราะว่าท่านเป็นพระเกจิที่มีจิตเมตตาและเก่งทางด้านนี้มาก แอดจะลงที่อยู่วัดเอาไว้ใต้คลิปให้นะคะ จบคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องไว้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ